เอา มายามลอบนะครับ ลำน้ำพุง นี่ สายจักหน่อยครับ น้ำก็ลึกอีกแล้ว ลำน้ำพุง สองสามมื้อยามเทื่อนึงครับ ว่าสิได้ตัวอยู่บ่ ลอบปลาบู่ ลอบปลาบู่ใหญ่ โอ้ โอ้ มีตัวครับ มีตัว ตัวครับ เดี๋ยวไป สี่ห้าตัวครับ 10 ตัวโลครับรุ่น มัดก้นนะครับ มัดดีๆ นะครับ น้ำไหล